ว้ายทุกคนขวัญชนกวิวทุกคนที่พักแบบบูติกไฮโซ นะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าแถวบ่อนไก่แถว ซอย 18 บ่อนไก่ดูสิทุกคนจากบรรยากาศร่มรื่นมากเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินดีกว่า เรามานอนที่นี่2 คืนทุกคนจ๋าตรงนี้จะไปทางเขาเหล็กไฟก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันเช็คอินก่อนเดี๋ยวจะงงนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศล้ำเลิศมากเลยทุกคนจ๋าขวัญชนกวิวโฮเทลทุกคน นะฮะ เลิศเลออารมณ์อลังการนะฮะทุกคน สุดยอดนะฮะตรงนี้จะเป็นแหล่งแบบว่าคึกครื้นฮะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเราก็มาตามดูกันนะ ทุกคนนี่ไงขวัญชนกวิวทุกคนห้องพักบูติกหรูหราทุกคน
ค่ะ
นะครับสะดวกสบายกลางคืนเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นอะไรนะคุณพ่อเหรออะไรนะ
ก็จะมีสวนอาหารบ้านคุณพ่อใช่ค่ะ
ส่วนอาหารบ้านคุณพ่อที่บอกว่า
ก็จะอยู่จากห่างจากตรงนี้ไปก็ประมาณ
เย็น จ้ะ
สัก300 เมตร
สะดวกสบายของกินเนาะ
ค่ะก็จะเป็นร้านอาหารตรงนั้นก็จะมีทั้งอาหารไทยอาหาร
อ๋อ ใช่
ยุโรปอาหารอีสานราคาเริ่มต้นที่40 บาทมีดนตรีสด
โอเค อา อืมๆ
ค่ะ
ครับก็ไม่ไกลจากตรงนี้จริงๆตรงนี้ไปก็ไปทะเลก็ไม่ไกลอยู่แล้วผ่าน
ใช่ ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันจะเป็นตรงกลางตรงกลางของซอย94ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น88
นะฮะ ตรงกลาง อ๋อ ครับ
ค่ะก็อยู่ในโซนตรงกลางถ้าเราขวามือแล้วก็จะห่างจากทะเล1.2
ใช่
กิโล
ประมาณ
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นก็จะเจอ Pearl Villa Pearl at หัวหินตรงนั้นอยู่ตรงกลางซอยทุกคน
แล้ว ใช่ค่ะใช่ใช่ ระหว่างทางที่ออกจากหัวหินบิไอเนี่ยนะคะขวัญชนกอะค่ะวิว
จ้ะ จ้ะ
เราเลี้ยวขวามือไปแล้วก็จะมีทั้งร้านอาหาร
เยอะอ๋อ
มีทั้งช่วงกลางวันอาหารตามสั่งอาหารอีสาน
ครับ ครับ
ส่วนเวลากลางคืนก็จะมีพวกร้านอาหารพวกผับบาร์แล้วก็ร้านอาหารกลางคืนก็จะเปิดเยอะมากก็จะเปิดตั้งแต่ตอนบ่ายสาม
อืม ครับ
ของแต่ละวันปิดเที่ยงคืน
ครับ
ถึงตีสอง
ครับ
ค่ะแล้วแต่ร้าน
แต่ตรงนี้ไปก็ไปตลาดโต้รุ่งได้อีกเนาะ ก็ไม่ไกลมาก
ถ้าตลาดโต้รุ่งใช่ค่ะห่างจากตลาดโต้รุ่ง1.5 กิโลเมตร
อืมไม่ไกล
ค่ะพอตลาดโต้รุ่งห่างจากตลาดโต้รุ่งไปก็จะเป็นหาดหัวหิน
ครับ ใช่ตรงนั้นใช่เป็นชายหาดหัวหินตรงรถไฟลงไปอะนะครับ
เป็นชายหาดหัวหินใช่ค่ะก็ ใช่คือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดกลางคือไม่ไกลพอออกจากนี่ไป1.2กิโลก็จะเป็นสถานีรถไฟ
ใช่ๆๆจ้ะ ก็ประมาณกิโลหนึ่งอะนะไม่เยอะหรอกอืม
ใช่ใช่ค่ะก็ 1.5 กิโลก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งค่ะ
ใช่ๆๆเห็นไหม
ก็ข้ามถนนไปก็จะเป็น
ทำเลทองขวัญชนกวิว
ใช่ข้ามถนน เพชรเกษมไปก็จะเป็นหาดหัวหิน
จ้ะ อา
ค่ะ
นะครับไปเดี๋ยวเราเช็กอินดีกว่าทุกคนจ๋ากวนพี่เขา
ได้ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะเช็คอินรบกวน
คุย นี่ค่ะทุกคนเราขึ้นมาเราก็จะเห็นวิวตรงนี้อันนี้วัดอะไรคะตรงเนี้ย
ข้างบนนั้นข้างบนนั้นก็คือ วัดเขาพิทักษ์ค่ะ
หอพิทักษ์อ๋อ
ใช่คือตรงนี้จะเป็นโรงเรียน
โอเค
เทศบาลเขาพิทักษ์พอพี่เลยขึ้นไปเขาพิทักษ์ตรงนั้นนะคะตรงเสาไฟข้างบนนั่นก็คือ
ครับครับ
เขาหินเหล็กไฟ
อุ้ยขึ้นไปอย่างนั้นด้วยเหรอที่จะขึ้นไปที่
อันนี้มันเป็นหน้าผาเฉยๆแต่ตรงเราขึ้นน่ะมันขึ้นอีกฝั่งหนึ่งที่พระตำหนักชมโดม
อ๋อตรงขึ้นจะไม่เป็นแบบนี้ ไม่สูงมากใช่ไหมขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้หรือขับรถขึ้นได้
ใช่ค่ะ ใช่ขับรถยนต์ได้
ครับอ๋อ
ค่ะ แล้วก็พอขึ้นไปข้างบนน่ะตอนนี้เขาก็จะมีเป็นสอน
มวย
มวยไทยใช่ก็เป็นลานออกกำลังกาย
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เขาก็ทางเทศบาลเขาก็พัฒนาให้มันเป็นลานกีฬาทุกคนก็จะไปเตะตะกร้ออะไรตรงนั้นด้วยมันก็เลยไม่น่ากลัวเมื่อก่อนจะน่ากลัวหน่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค ครับเมื่อกี้วัดอะไรนะที่บอกร5เคยเสด็จไปวัดคีรีอะไรนะฮะตรง
มันจะมีวัดคีรีวงศ์
แล้วก็วัดอะไรงิ้วนะ
วัดเขาต้นงิ้วแต่มันจะมีชื่อที่
เขาต้นงิ้วที่มี ตรงนั้นเนาะไปทางเดียวกันเนาะโอเคไม่ไกลจากขวัญชนกวิวทุกคนโอ้โหดูทำเลสวยมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำเลทองมากทุกคนนี่ฮะ
ส่วน ฝั่งด้านนู้น เออถ้าเป็นตรงนู้นเราจะเปิดประตูถ่ายได้เดี๋ยวหนูพาพี่ไปดูก่อนก็ได้ค่ะ
กดถ่ายได้เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีหนึ่ง
ใช่อันนั้นคือ
ชะ
Holiday Inn
อ๋อแต่เพอร์วิลล่าจะอยู่แถวๆไป
Holiday Inn เพออยู่ตรงนี้
อยู่ทางนี้โอเค
ค่ะเพออยู่นี่
ได้นี่ฮะตัวเมือง
ค่ะอันนั้นคือซอย102
นั่นพระพุทธรูปอะไรเอ่ยวัด
พระพุทธรูปมันนั้นอยู่วัดสะพานขี้เหล็ก
อืมนะฮะโอเค
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ นี่ฮะ โอ้ยทุกคนดูห้องสิเลิศมากสวยมากทุกคนอันนี้ EP แรกก่อนทุกคนจะดูสิบรรยากาศทุกคนจะ
แล้วก็จะมองเห็นวิวค่ะ
ห้องสวยมากเลยชาวโลกต้องมานี่ฮะชั้น7นะฮะทุกคน
จะเป็นวิวภูเขา ค่ะ
อยู่ชั้น 7 สวรรค์ชั้น7 ทุกคนมี8ชั้นใช่ไหมคะ
จากจำนวน8 ชั้น ใช่ค่ะอันนี้เราจะอยู่ที่ชั้น7
อ๋อขอบคุณมากโอ้ดูสิ
ห้องพักราคา 550 บาท
550 บาททุกคนจะไม่แพงฮะสมราคาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จับต้องได้ห้องหรูหรานะฮะทุกคน
อยู่ใจกลางเมือง
อยู่ใจกลางเมืองหัวหิน
สะดวกในการเดินทาง
ใช่ครับใช่ไม่ไกลรถไฟด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ไกลจากรถไฟใช่
ไปหาดหัวหินก็ไม่ไกลทุกคนจะ
หน้าปากซอยถ้าเกิดว่าใครไม่มีรถ
ออกไปข้างนอกก็สะดวก นะฮะ
ส่วนตัวมารถประจำทาง
ก็สะดวก
ก็ลงที่ Market Village ได้ค่ะแล้วก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามาได้60 บาท
อ่า อ่าใช่ ใช่ นี่เขาไถทำอะไรเนี่ยเขาจะสร้างอะไรอีก
อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นสร้างหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
ทุกคนดูสิ
ค่ะ
นี่ฮะทุกคนบรรยากาศดีมากทุกคนจอบแบนทีวี มินิบาร์มินิจัมโบ้ทุกคนนี่ฮะ ห้องน้ำเลิศมากครบครันนะทุกคน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนี่คือขวัญชนกวิวสะดวกสบายเห็นเขานะฮะแล้วลมทะเลลมภูเขาฮะฮวงจุ้ยดีมากๆนะครับผมมีทั้งรายเดือนและรายวันนะที่นี่ต้องบอกก่อนบอกให้โลกรู้เผื่อใครจะมา จับจองมาอยู่มาพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องบอกต่อจากทุกคนจ้า เลิศ โอ้ยสะดวกสบายจริงๆวิวเลิศประทับใจทุกคน มีระเบียงด้วยเห็นไหมครับ